สำหรับคนที่อัปเดตเวอร์ชัน Elementor เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะคะตอนที่เราจะสร้างโครงสร้างเว็บไซต์นะคะหรือว่าที่เราเรียกกันว่าstructure เจอเวอร์ชันใหม่เราอาจจะ stun ไประยะหนึ่งนะคะเพราะว่ามันไม่เหมือนเดิมนะอันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะคะส่วนเวอร์ชันเดิมๆที่เราใช้กันมาอย่างยาวนานก็คือเป็นรูปแบบคอลัมน์ใช่ไหมเวลาเราอยากได้เว็บไซต์1คอลัมน์2คอลัมน์3คอลัมน์เราจะมาเลือกแบบนี้ใช่ปะคะแล้วทีนี้จุดสังเกตมีอีกที่หนึ่งนะคะมาฝั่งซ้ายของเดิมเนี่ยจะมีตัว inner section แต่ของใหม่ เห็นไหมเปลี่ยนไปเป็น container นะเป็น container แล้วตรงเนี้ย มันก็แบ่งคอลัมน์ได้เหมือนกันแต่เฮ้ยไม่มี3คอลัมน์นะจะทำยังไงนะคะเดี๋ยวคลิปวันนี้พี่ยุ้ยจะมาทำให้ดูนะคะก็สวัสดีนะคะพี่ยุ้ยกันชิตาจาก Webmonster Lab นั่นเอง อันนี้เป็นเวอร์ชั่นพี่ยุ้ยลงมาล่าสุดเลยนะเพิ่งลงเมื่อกี้เองนะก็จะมีคำว่า Container นะซ้ายมือแล้วมีคำว่า grid ทีนี้เรามาดูของเก่าของเดิมนะฮะมันจะไม่มีไอตัวlayout อันนั้นขึ้นมาแต่ว่ามันมี inner section เห็นไหม ต่างกันนะคะทีนี้ไอตัว basic มันไม่มี inner section แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใช้ container เนี่ยแหละทำซ้อนซ้อนซ้อนเข้าไปนะฮะทีนี้ส่วนที่แตกต่างอีกอย่างมีอะไรกดบวกขึ้นมา กดบวกพร้อมกันเห็นไหมอันนี้ก็เป็น อันที่คุ้นเคยใช่ป่ะฉันอยากได้1คอลัมน์อยากได้3คอลัมน์ก็กดเข้าไปใช่ป่ะทีนี้เรามาอันนี้ มันเจออย่างนี้เอาละ2ทางเลือกทางไหนดีจ๊ะ มันจะมี Flexbox กับมี Grid นะคลิปวันนี้เราพูดถึงเรื่อง Flexbox นะคะกดทีนึง คล้ายกันแล้วมีคำว่า structure ขึ้นมา แต่ไงเฮ้ยเธออันนี้เราก็เดาได้แหละว่ามันน่าจะเป็น1คอลัมน์เนาะแต่มันมีลูกศรลงลูกศรขวาแล้วเราจะต้องเลือกอะไรนะเราต้องเลือกยังไงใช่ไหมเดี๋ยวทำให้ดูเลย แล้วมันที่ฮาอันนึงคืออะไรรู้ป่ะ2คอลัมน์จ้ะเฮ้ย3คอลัมน์ไม่มีทำยังไงดีอ่ะ นี้เห็นไหมอุ้ย3คอลัมน์เราใช้บ่อยด้วยเราชอบใส่รูปภาพเนี่ยเห็นไหม อันเนี้ยนี่เป็นจุดแตกต่างแล้วนะ ถ้าถามความรู้สึกส่วนตัวพี่วินะตอนแรกอะ ไม่อยากอัปเดตเลยเพราะเรารู้สึกว่าแบบเนี้ยแบบคอลัมน์มันใช้ง่ายมากเนี่ยอันเนี้ยดูนะแล้วกด1ทีใช่ไหมแล้วก็ duplicate นะเราก็ได้แล้วเราอยากได้กี่คอลัมน์เราก็ทำไปใช่ปะแค่นี้เอง ทีนี้เรามาดู อันนี้ก็งงว่าอ้าวแล้วจะยังไง ดูนะเฮ้ยฉันก็เริ่มที่อันที่หนึ่งปึ้งแล้วคลิกขวาไม่ duplicate มา มันไม่มีคอลัมน์ไม่มีคอลัมน์ให้เลือก ใช่ป่ะ ต้องใส่คอนเทนเนอร์เข้ามาด้วยจ้ะ ชวบ อันนี้ก็จะอ๋อนี่คล้ายกันแล้วเห็นไหมเห็นป่ะ ทีนี้ทำยังไงต่อฉันก็ duplicate เลยจ้ะปึ๊บ อ้าวแบบอันนี้ก็แบบว่าผิดหวังไปนิดนึงเพราะว่าฉันคิดว่ามันจะเบิ้ลมาทางขวา ตามความคุ้นเคยของเราก็ตอนที่เราเลือกอันแรกเนี่ยแหละ มันเป็นลูกศรแนวดิ่งลงมา ทีนี้ฉันลองใหม่ฉันลองเลือกแบบแนวขวาง <laughs> เป็นแนวนอนแนวนอน แนวนอนนะแล้วก็อย่าลืมเอาคอนเทนเนอร์มาวาง เสร็จแล้วฉันก็ duplicate อันนี้ก็แบบโอ้โหสบายใจแล้ว ฮะแล้วเราก็ถ้าเราเลือกผิดชีวิตก็เป็นยังไงคะสามารถ อันนี้ดูนี่เห็นไหมยุ้ยมาจับไอ้ตรงสีชมพูนะเห็นตรงนี้ไหมคะ direction นี่ เลือกได้เปลี่ยนได้อันบนก็เหมือนกัน เห็นไหม เปลี่ยนได้ นี่เห็นนะ โอเคเดี๋ยวเราให้มันเหลือ1อัน ทีนี้มีอีกแบบหนึ่งจะทำอะไรให้ดู อันนี้นะบวกขึ้นมาแล้ว4คอลัมน์นะคะแล้วบอกว่าเฮ้ยฉันอยากได้แค่3เมื่อกี้ฉันกดผิด เราลบไปปุ๊บเขาสเกลให้เรา ใช่ไหมคะทีนี้เรามาลองของใหม่ ก็ในเมื่อของใหม่มันไม่มี3ไงเราไม่อยากสร้างเองเราก็เลือก4เราเลือก4ขึ้นมา แล้วเราก็ใช้สูตรเดิมคือลบ เป็นไงฮะไม่เป็นไงมันลบก็คือมันหายไปเลยแล้วมันไม่สเกลด้วย นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอา3เราต้องใช้วิธีแรกนะก็คือกดบวกนะคะกดบวกแล้วก็เอาแบบลูกศรแนวนอนนะคะแล้วก็เอาคอนเทนเนอร์มาวาง แล้วก็ duplicate อันนี้ เห็นไหมก็จะเป็นอย่างนี้แล้วถ้าเราเอาออกเราลบทิ้ง สเกลให้ นะคะอันนี้วิธีอย่างนี้เขาจะสเกลให้เรานะ ทีนี้เรามาดูจุดแตกต่าง อีกอย่างหนึ่ง นะคะอันนี้เรียกว่าเป็นตัวทีเด็ดเลยนะตัวทีเด็ดเลยว่าสิ่งเนี้ยที่เขาสร้างอันใหม่ขึ้นมา ข้อดีของอันใหม่ก็คือ มัน โค้ดมัน clean ขึ้น lean ขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้อย่างเงี้ยทำให้เราใช้งาน Elementor ก็เร็วขึ้น แล้วก็ในตัวโครงสร้างโค้ดในส่วนของหน้าเว็บมันก็ดีขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเร็วขึ้น และเท่าที่ใช้มายังไม่ค่อยเจอค้าง แต่ว่าถ้าเป็น Elementor รุ่นเก่าๆอ่ะ มันใช้ไปสักพักมันจะเออนิดนึงนะคะ อันนี้ยุ้ยยังไม่เจอนะ หรือว่าเพิ่งมาลองใช้ก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะ ทีนี้ มัวแต่ออกทะเล อ่ะ ฉันจะกำลังจะพูดเรื่อง inner section นะคะ ก็คือข้อดีของ ตัวใหม่ที่เป็นเราเรียกว่าเป็นแบบเป็นคอนเทนเนอร์นะ จะเป็น flex หรือเป็น grid เนี้ยแหละ มันสามารถจัดการโครงสร้างหรือว่าจัดการ layout ที่ซับซ้อนได้ดีมาก อ่าฮะ แล้วก็จัดได้ละเอียดนะจัดได้ละเอียด อีกสิ่งหนึ่งก็คือการเข้าถึงเครื่องมืออย่างเงี้ยที่บอกว่าเราอยากจะจัดกลางซ้ายขวาบนล่างใช่ปะเขาตรงนี้ให้เลย แต่ถ้าเป็นของเดิมถ้าเป็นของเดิมนะ ถ้าเป็นของเดิมเราจะต้องมาเลือก เราต้องอ่าน ต้องมาอ่านแล้วก็มาเลือกเอา ใช่ปะ นี่อย่างนี้นะอ่ะทีนี้มาดูอีกหนึ่งจุดไฮไลท์นะคะ อันนี้เหมือนมารีวิวมากกว่ามาทำให้ดูไหมเดี๋ยวมีทำให้ดูแต่ว่า อยากให้เข้าใจก่อนเพราะว่า ยุ้ยว่ามีหลายคนที่ ใช้แบบนี้มานานสักพักหนึ่งแล้วก็เฮ้ยพอฉันอัปเดต ปกติเราใช้ WordPress เราต้อง คอยอัปเดตปลั๊กอินอะไรพวกนี้อยู่แล้วถูกไหมอัปเดต เวอร์ชันของ WordPress แล้ว อัปเดตได้ Elementor ตัวใหม่มาที่เป็น แบบเนี้ย ก็งงไง อ่ะยังไงล่ะอ่ะอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย เจอมาบวกอย่างนี้งงเลยนะคะตัวเองอยู่ก็งง <laughs> ยุ้ยงงเลยนะคะ ทีนี้มาดูนะ inner section ของเดิมมันจะซ้อนได้หนึ่งทีถูกไหมฮะถ้าเราจะเอามาอีกทีอย่างเงี้ยมันใส่เบิ้ลได้แต่ว่าเราจะเอาเข้าไปในช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆอันเนี้ยไม่ได้ นะคะทีนี้เรามาดูของใหม่ที่บอกว่ามันละเอียด ดูของใหม่อันนี้เอาแบบ3คอลัมน์เท่ากันนะอันนี้ปิดไปก่อนนะ เราเอาคอนเทนเนอร์มาใส่ลงไว้ได้อีก ใช่ป่ะ แล้วเรา duplicate ปุ๊บ เห็นไหม duplicate มันลงแบบมันซ้อนในซ้อนอะแล้วบอกเฮ้ยถ้าฉันอยากให้ มันเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆล่ะสี่เหลี่ยมเล็กๆอ่ะ ไปทางขวานะก็มาจับแต่ต้องจับให้ถูกตัวนะจับให้ถูกตัว เลื่อนลูกศรไปทางขวา นี่นะแล้วเดี๋ยวเรามาซ้อนอีกสิ เนี่ยซ้อนในซ้อนลงไปได้แบบ เยอะมากอ่ะ เห็นปะทีนี้ ถามว่าข้อดีมันดีที่ว่าเฮ้ยบางทีเราอยากจะซ้อนหลายๆอย่างบางทีเราอยากจะใส่แบบ ราคาอย่างเงี้ยราคาตัวใหญ่ๆแล้วคำว่าบาทตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำแยกคอนเทนเนอร์กันก็ได้แต่ต้องบอกก่อนว่ายิ่ง layer เยอะชั้นเยอะ เป็นยังไงฮะ มันก็ยิ่งงงตัวเรา เวลาเราทำอ่ะเราจัดการเราก็งงให้สรุปแล้วเราจะต้องไปจับที่อันไหนอ่ะเห็นไหมแล้วมันก็คล้ายๆกันแล้วบางทีไปจับผิดตัวไปแก้ไขผิดตัวใช่ป่ะนะคะอย่างที่สองพอชั้นเยอะโค้ดมันก็ซ้อนลงไปเยอะ นะอันนี้ก็มีผลกับการเวลา robot เขาเข้ามาไต่ Google เข้ามาเก็บข้อมูลมันก็ลึกลับซับซ้อนนะก็ขอแนะนำว่าให้ใช้เท่าที่จำเป็นจะต้องใช้แล้วกันเนาะ นะอันนี้ก็ ให้ดูก่อนว่าความสามารถของคุณพี่คนเนี้ยมันเด็ดแค่ไหนนะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเราคุ้นมือแล้วเนี่ย การทำดีไซน์เว็บเร็วขึ้น ถ้าเราคุ้นมือนะเร็วขึ้นแต่ถ้าเรายังไม่คุ้นเรายังคุ้นชินแบบเดิมเราก็จะบอกว่าแบบเดิมเราถนัดกว่ามันเร็วกว่านะคะอันนี้ก็แล้วแต่นะว่าเราจะเลือกใช้ยังไงแต่ว่าพวกเทคโนโลยีพวกนี้ยังไงอ่ะเราก็ต้องวันหนึ่งเราก็ต้องอัปเดตไปใช้ของใหม่ของเขาอยู่ดีนะคะ อ่ะโอเคอันนี้เดี๋ยว อันนี้ยุ้ยจะไม่ทำกับอะไรกับตรงนี้นะนี่เป็นเวอร์ชันเก่านะคะอ่ะเรามาทำของใหม่ดีกว่าเดี๋ยววันนี้ยุ้ยมันเล่นอันนี้ให้ดูมาทำอ่ะอย่างนี้นะ นี่ โอเคอ่ะเดี๋ยวมาทำให้ดู สำหรับ คนใหม่ๆเข้ามานะเวลาเราสร้างเว็บไซต์เราจะต้องแบ่งคอลัมน์แบบที่เมื่อกี้ยุ้ยเปิดให้ดูอันนี้มันเป็นโครงสร้างด้านใน เราก็จะงงว่าเอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่า เราจะต้องทำส่วนไหนกี่คอลัมน์นะคะนี้เดี๋ยวยุ้ย พรีวิวสอนให้ดูคร่าวๆนะเดี๋ยวตัวละเอียดมันจะมีอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวยุ้ยแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะมันจะเป็นหน้าปกสีส้มๆอันนั้นยุ้ยสอนใช้ Elementor พื้นฐานนะคะก็จะเป็นเวอร์ชันเก่าเป็นเวอร์ชันที่เป็น ใช้อันนะ ใช้ inner section อ่ะฮะ โอเค อ่ะ มาดูตรงนี้ทั้งหมดเลยทั้งก้อนนะคะนี่แบ่งนะปึ๊บเห็นเมาส์ป่ะเห็นเมาส์ป่ะเราจะแบ่งซ้ายขวาอันเนี้ย ถ้าเราทำเว็บไปสักพักเดี๋ยวเรามีประสบการณ์เราจะรู้เองนะคะอันนี้ก็คือฝั่ง แบ่ง2คอลัมน์ 50% นะฝั่งซ้ายก็จะมีกลุ่มของข้อความใช่ไหมมีปุ่มมีอะไรแล้วก็ฝั่งขวาเป็นรูปภาพอ่ะลงมาหน่อยลงมา อันนี้เป็นไงคะ อันนี้ก็คือ 2 คอลัมน์เหมือนกัน แล้วก็สลับซ้ายขวา นะคะ สลับซ้ายขวา ลงมาตรงนี้มีเท่าไหร่ เอาตรงนี้ก่อน เนี่ย อันเนี้ยคือ 1 คอลัมน์ 1 คอลัมน์นะคะ ทีนี้ลงมาอันนี้ง่ายที่สุดเลย 1 2 3 มี 3 คอลัมน์ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองฝึกทำกันนะคะ ปุ๊บ ขอปิดขออันนี้เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่เลยนะ มาถึงกดให้อันนี้ต้องท่องไว้เลยอะ่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนจะลืมอะไรรู้ป่ะ ลืมใส่คอนเทนเนอร์ กดบวก กด Flexbox เลือกแบบ อันนี้แบบเป็นขวานะคะ แล้วก็เอาคอนเทนเนอร์มาใส่ แล้วทีนี้ยุ้ยจะ duplicate มาเป็น 2 นะคะ เท่ากัน ถ้าไม่ชัวร์ pause วิดีโอเอาไว้แล้วจดก็ได้ เราก็จดเลยว่า 1 2 3 ขั้นตอนต้องทำยังไงนะคะทีนี้ยุ้ยจะทำแบบนี้นะ เดี๋ยวยุ้ยจะทำ layout อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ให้ดูนะคะ โอเค ปุ๊บ ขอเอาใหม่ได้ปะวะ กดเขาไหมอะ <laughs> ยุ้ยจะทำเริ่มจาก basic ให้ดู กดบวกนะ กดบวก เอาอันนี้ก่อนนะ แล้วเอาตัวซ้ายสุดเลย เอาแบบว่าชั้น baby ชั้นอนุบาล1ขึ้นมานะคะ แล้วก็เอาคอนเทนเนอร์มาวางนะ อย่าลืมนะ เพราะว่าถ้าไม่ใส่คอนเทนเนอร์เนี้ยบางครั้งอ่ะคุณมีโอกาสที่เนื้อหาในเว็บหรือคอนเทนต์อ่ะมันล้นหน้าจอออกไปได้นะคะ อย่าลืมนะว่าเว็บไซต์มันไม่ได้โชว์แค่หน้าจอคอมที่เราเห็นแบบนี้มันโชว์มือถือด้วย โชว์แท็บเล็ตด้วยนะคะ ทีนี้เราได้อันนี้แล้ว เราได้โครงแล้ว เราก็เอา heading มาวาง เห็นไหมแล้วเราก็มาจัด ซะหน่อย แล้วเราอยากจะเอาตัวเล็กๆ นี่ ก็ปุ๊บ เรามาเลือกอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม หรืออันนี้เนี่ย ถ้าเราเลือกตรงนี้แล้วเรารู้สึกยังไม่ค่อยพอใจ เราก็มาปรับละเอียดขึ้นก็ได้ ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะ เห็นไหม โอเค เดี๋ยวมันจะต้องมีอะไรนะ ตรงนี้นะถือเป็น อันนี้เป็น heading นะคะ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้ยุ้ยทำให้ดูเพื่อให้เห็นว่าอ้อ 1 คอลัมน์ วันนี้เราโฟกัสเรื่องของคอลัมน์นะคะ เสร็จแล้วลงมา เราจะมี 2 คอลัมน์นะคะ เราก็ บวก Flexbox อันนี้ง่ายมากเลือก 2 คอลัมน์ได้เลย ทันไหม เมื่อกี้อย่างนี้นะ แล้วก็เลือก 2 คอลัมน์นะคะ เป็น 50% เท่ากัน แล้วก็อะไร เอารูปมาวาง เอารูปมาวาง เปลี่ยนรูปซะหน่อย รูปก็ดิฉันก็ทำสำเร็จมาแล้ว เสร็จแล้วเอา heading มาวาง heading มาวาง อันนี้คำมัน อันนี้ยุ้ยขอตัดนะ โอเค แล้วก็เอา paragraph นะ text box นะ เครื่องมือคือ text box นี่ฮะ นี่เป็น paragraph นะ เสร็จแล้ว จะมีปุ่มดีไหม เดี๋ยวฉันแถมให้พวกเธอเลย เอาปุ่มมาวางด้วย นี่ ทีนี้เราอยากจะให้มันแบบมีความสวยงามหน่อย อยากให้ทั้งหมดเนี้ยค่ะ จัดกึ่งกลาง เลือกสีชมพูนะ สีชมพูนะ โอเค ลงมา อันนี้เห็นชัดเจนเลย ปุ๊บ นะ มันจะมีขีดขีด จัดบน จัดกลาง จัดล่าง นะคะ นี่ได้ ถ้าเราอยากจะจัดซ้ายกลางขวา นะ มาดูนะ อันนี้จับที่คอนเทนเนอร์นะคะ จับที่คอนเทนเนอร์นะ นี่ มันก็จะมีเครื่องมือตรงนี้ เห็นไหม ซ้ายกลางขวา เนี่ย นี่ก็จับแบบนี้นะคะ ทีนี้ อันนี้เดี๋ยวขออันนี้สักหน่อย เว้นระยะให้น้องๆหน่อยนะจ๊ะ อันนี้ยุ้ยชอบใช้ padding ขอสัก 50 ขวาสัก 30 เท่านี้นะ เสร็จแล้วก็ข้างบน 80 no <laughs> อันนี้ เอาสีชมพู สีชมพู จัดสีชมพู สีชมพู ยุ้ยจะให้มันห่างจาก section ข้างบน 80 เอาแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็อันนี้ระยะเราโอเคแล้ว คลิกขวา duplicate ใช่ป่ะ เสร็จแล้วก็ จับลาก สีชมพูดูดีๆนะ ดูตำแหน่งดีๆ วางลงไป เนี่ยฮะ ก็เรียบร้อยเลย เห็นไหม นะ เดี๋ยวรายละเอียดเราค่อยมาปรับทีหลังนะ ไม่เป็นไร โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำ3คอลัมน์ 3คอลัมน์แบบนี้นะ 3คอลัมน์นะคะ เว็บ นี้ เราอยากจะเอาตรงนี้ copy copy นะ copy แล้วก็เอามาวางอย่างนี้ ฟับ ไม่ได้ เอาใหม่ก็ได้ ไม่เป็นไร ได้ไหมเนี่ย <laughs> เราก็ต้องลองเล่นๆกันไปนะ เมื่อกี้คือถ้า duplicate อะ duplicate มันจะเป็นแบบเอามาต่อ ถูกว่า แต่ว่าถ้าเรา copy อ่ะ เดี๋ยวเราไปเล็งตรงไหนก็ได้แล้วเราก็เอาเมาส์ไปวางคลิกขวาแล้วก็ paste นะคะ ยุ้ยก็มาคลิกขวาตรงพื้นที่แถวๆตรงนี้ โอเค อันนี้เราก็เดี๋ยวปรับระยะซะหน่อย นะฮะอ่ะแล้วเราจะทำ3คอลัมน์นะ กด Flexbox เอาแบบนี้เลือกที่เป็นมีลูกศรแนวนอนชี้ไปทางขวานะคะแล้วก็คอนเทนเนอร์มาวาง แล้วยังไงฮะ dup เลย dup ไป แล้วก็เอารูปภาพนะเดี๋ยวเราใส่รูปภาพสักหน่อยละกัน เปลี่ยนรูป เดี๋ยวทำเหมือนกันทั้งหมดเลยนะ เปลี่ยนรูป แวบแวบเร็วปะเร็วไปไหม ฟุ๊บโอเคอันนี้เสร็จละเสร็จละ อันนี้ก็จัดระยะนิดนึงนิดนึง อันนี้ก็แล้วแต่เราชอบนะโอเค นะก็ได้แล้ว ได้แล้ว นะ แล้วก็ ที่เหลือก็ไปจัดการเรื่องของ responsive นะคะ responsive design อันนี้เราทำไปแล้วทีหนึ่งใช่ป่ะนี่ยุ้ยก็จะใช้วิธี copy เราไม่ต้องไปนั่งทำเองทั้งหมดก็ได้ ถ้าเรานี่เดี๋ยวเราจะเอาให้มันไซส์เท่ากัน ยกเว้นว่าไอ้ข้างบนเราอยากได้ตัวบิ๊กเบิ้มแบบเมื่อสักครู่ก็ เอาตามใจชอบเลย ฟึบ โอเคอย่างนี้นะแล้วก็ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวยุ้ยพอมันเป็น section สุดท้ายใช่ป่ะเดี๋ยวเราจะต้องมีเว้นหน่อยเผื่อ footer เห็นไหม ปุ๊บ footer คือนี้มันจะได้แบบไม่ติดกันเกินไปเนี่ยเว็บไซต์เสร็จแล้ววะ <laughs> เร็ววะ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาดูเรื่องของมือถือใช่ป่ะแล้วก็มาปรับละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะมือถือแท็บเล็ต เราก็ต้องมาจัดเอาเองนะ โอเคก็พอจะ ใช้ได้ไหม นะคะสำหรับคนที่แบบเพิ่งสวิชมาเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนใหม่ๆคงไม่น่ากังวลหรอกเพราะคนใหม่มาเพิ่งมาลง WordPress แล้วเราก็ Elementor เราก็จะเจอแบบนี้เลยแต่คนที่เคยใช้แบบเดิมมาอยู่เนี่ยจะมีความงงนิดหนึ่ง นะคะ แต่ยุ้ยคิดว่ามันงงแค่นิดเดียวเท่านั้นแหละนะเราปรับตัวกับไอ้เจ้าตัวใหม่ได้อะ มันก็จะคล่องมือไปเองนะคะ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคนที่ใช้ Elementor นะจ๊ะแล้วก็สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ถนัดกับการเรียนรู้ด้วยตัวเองหรือรู้สึกว่าเฮ้ยฉันงมมาหลายเดือนงมมาเป็นปีละยังไม่ได้เลยนะคะพี่ยุ้ยมีรับสอนตัวต่อตัวอยู่นะคะก็ เดี๋ยวพี่ยุ้ยใส่ลิงก์หน้าคอร์สเอาไว้ให้ที่ description นะคะก็มีทั้งแบบมาเรียนเจอตัวกันหรือว่าเรียนผ่านวิดีโอคอลนะคะก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้จ้าวันนี้ก็ สวัสดีทุกคนและขอบคุณมากที่ติดตามกันจนจบคลิปเลยนะครับ